วันนี้นะคะ เราจะมาทำครัวซองอโวคาโดแซนด์วิชนะคะ มีอโวคาโดค่ะ แล้วก็มีครัวซองนะคะ ครัวซองนี่ทำจากเนยสดนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวค่ะ แล้วก็มีชีสนะคะ แล้วก็มีซอสแล้วก็พริกไทย แล้วก็ซอสที่เราจะทานะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ เริ่มแรกเราก็เอาครัวซองไปอุ่นแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ครัวซองแล้วก็จะทาซอสลงไปนะคะ ทาซอสลงไปก่อน ซอสข้างบนข้างล่างนะคะ ทาให้ทั่วค่ะ ทาซอสแล้วก็จะใส่ชีสนะคะ แล้วต่อมาเราก็จะใส่ไข่ค่ะ ไข่ดาวนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะจัดเรียงอะโวคาโดค่ะ ใส่วาง วางไปเลย ประมาณนี้นะคะ ค่ะ จัดเรียงเข้าไป ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะหน่อยได้นะคะ จัดลงไป หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ถ้าคนชอบก็จะเหยาะซอสภูเขาทองนิดนึงได้นะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยค่ะ แล้วก็จะเหยาะเหยาะอันนี้นิดนึงค่ะ ซอสแล้วเราก็จะปิดลงไปทีนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทานได้เลยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ไข่แล้วก็อะโวคาโดครัวซองทำจากเนยสดนะคะ ครัวซองฝรั่งเศส เป็นอาหารเช้าที่เลิศที่สุดเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ